รักร้ายซาตานตอนที่31สีเงินรู้ว่าเขาทำพลาดเพราะความโมโหน้ำอุ่นแล้วก็ไอ้ภูเบศ ทำให้เขาออกคำสั่งให้ลูกน้องจับตัวเป้มา ตอนนี้คงไม่มีใครไว้ใจเขาอีกแล้วรวมถึงน้ำอุ่นด้วย เขาแค่ต้องการอยู่กับน้ำอุ่นเหมือนเดิมถึงแม้จะถอนมั่นกันแล้วแต่ทุกคนก็เข้ามาขวางความรักของเขา เขาไม่ได้คิดอยากจะทำร้ายใครเลยนอกจากเขารักน้ำอุ่น แต่ผู้จัดการเป้ เขาแค่จะสั่งสอนมันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำร้ายมัน หรือว่าใครๆแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาจะแก้แค้นให้กับลูกน้องที่ตายไปของเขาด้วย ด้วยฝีมือของลมเหนือ ลมเหนือก็ร้ายกาจไม่เบา ตอนนี้เขาไม่อาจเข้าใกล้น้ำอุ่นได้อีก ไม่มีทางแล้ว ต่อให้น้ำอุ่นจะเจอเขา น้ำอุ่นจะรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมหรือไม่ เขาคิดว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว เขามาที่โกดังที่ขังเป้เอาไว้ เพราะแกคนเดียวทำให้ฉันกับน้ำอุ่นไม่ได้รักกัน เป้มองสีเงินด้วยสีหน้าที่ชิงชัง ดีแล้วที่น้ำอุ่นถอนมั่นกับสีเงินซะ ถ้าลองตะวันไม่บอกเขาไว้ซะก่อน ว่าสีเงินไม่ได้มั่นหมายกับน้ำอุ่นแล้ว ไม่งั้นก่อนหน้านี้น้ำอุ่น คงเป็นเมียสีเงินไปแล้ว หมอนี่มันชั่วกับคนที่ตัวเองรักก็จะทำได้ลงคอ เขารู้ว่าสีเงินรักน้ำอุ่นจริงๆ แต่มัน ไม่เหมาะสมกับน้ำอุ่นเลยสักนิด เป้โดนซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วสีเงินก็ให้ลูกน้องซ้อมต่อ แต่มันยังไม่สาแก่ใจสีเงิน เขาสั่งให้ลูกน้องทุกคนออกไปให้หมด แล้วแก้มัดให้กับเป้ ตอนนี้เป้สะบักสะบอมเนื้อตัวบอบช้ำ เขาผลักเป้ ให้นอนคว่ำกับพื้นเป้ฮึดฮัดและต่อสู้แต่ไม่อาจฝืนพละกำลังของสีเงินได้ สีเงินก็ทำการล่วงเกิน สีเงินกำลังร่วมรักกับเขา ทั้งที่ตนเอง เปลือยเปล่าท่อนล่างสีเงินก็เช่นกัน มันเป็นการทารุณที่โหดร้ายที่สุด ที่เป้เคยเจอมา การกระทำอย่างนี้เยี่ยงสัตว์ป่า ซึ่งมันฆ่ากันหรือว่าซ้อมกันให้ตายไปซะยังดีกว่าที่มาทำหยามกันแบบนี้ เป้ต้องระงับความขมขื่นและความเจ็บปวดที่ได้รับ สีเงินร่วมรักกับเป้ด้วยความโกรธและมาลงทุกอย่างกับเป้ สิ่งที่เขาทำ มันก็แค่คนชั้นต่ำที่ไว้รองรับอารมณ์ เขารู้ว่าสิ่งนี้จะทำให้เป้จดจำเขาไปจนตาย เป้บอบช้ำทั้งกายและใจทำให้หมดสติมารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่มูลนิธิแล้ว ลมเหนือ มองเป้ พี่เป้เป็นไงบ้างครับ ไม่เป็นอะไร ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ที่มูลนิธิ คุณลมเหนือ พี่เป้ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครรู้หรอก เรื่องที่เกิดกับพี่ นอกจากพี่โดนจับตัวไป ขอบคุณมากนะคุณลมเหนือ ผมขอโทษนะครับที่ทำให้พี่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ ผมตามหาพี่แล้วแต่ ไม่เป็นไรครับ พี่โอเค โอเคละครับ มันโอเคได้ยังไง พี่ไม่เป็นไรจริงๆลมเหนือ แต่ว่า ขอร้องอย่าบอกใครก็พอโดยเฉพาะคุณน้ำอุ่น เดี๋ยวคุณน้ำอุ่นจะเสียใจครับ ลมเหนือตั้งใจจะแก้แค้นให้กับเป้กับเตเงินที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ แต่เป้ไม่ต้องการให้ลมเหนือทำอะไรเพื่อเขาทั้งนั้น ขอเพียงให้อยู่ห่างสีเงินไว้ก็พอ แต่คนอย่างสีเงินลมเหนือคิดว่ามันคงไม่เลิกลาง่ายๆ เขารู้ว่ามันรักน้องชายเขาจริงๆเขาคิดแล้วก็ สะเทือนใจ หากคนคนนั้นไม่ใช่เป้เป็นน้ำอุ่นล่ะ เขาไม่อยากจะนึกสภาพเลยสภาพจิตใจของน้ำอุ่นคงไม่เข้มแข็งเท่าเป้แน่ หากโดนกระทำแบบนี้ สีเงินมันไม่ใช่คน พี่ลมเหนือพี่เป้เป็นไงครับให้ผมเข้าไปเยี่ยมได้ไหม พี่เป้เขาต้องการพักผ่อนเยอะๆเราเตรียมตัวเสร็จหรือยัง ครับผมต้องไปที่เกาะอะไรนั่นด้วยเหรอแล้วคุณไลแลนไม่ว่าหรอครับ ไม่ว่าหรอกเดี๋ยวคุณไลแลนก็จะมารับเราแล้ว แล้วพี่เป้กับรามนะครับ ก็ไปกันหมดนี่นั่นแหละ มูลนิธินี่แหละครับ เดี๋ยวคุณลุงกับคุณป้าจะส่งคนมาดูแล ดีไม่ดีอ่ะคุณป้าจะมาเอง นะครับ ดีจัง แต่ทำไมไม่ให้ผมเข้าใกล้พี่เป้เลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เป้รู้สึกตัวก็ต้องเดินทางอีก พี่อยากให้พี่เป้พักผ่อนเยอะๆก่อนเดินทางอ่ะ นั่งเรือก็ลำบากนะ จริงด้วยผมจะได้นั่งเรือแล้วเดี๋ยวก็จะรู้เมาเรือมาพี่จะขำให้ จริงเหรอแสดงว่าพี่เคยเมาแล้วใช่ไหม อย่าล้อเล่นนะแล้วนี่รามไปไหน เห็นเดินไปที่หน้ามูลนิธิอ่ะ สงสัยพี่ลบจะมา ลบมาเหรอทำไมไม่เชิญเขามาข้างใน เขาไม่เข้ามาหรอกครับ เขาก็แค่มาดูลาดเรานั่นแหละมาดูลาดเราหรือว่าภูเบศส่งคนมาช่วยคุ้มกันเรากันแน่ ไม่รู้ครับเขาคงมาช่วยดูแล รามมั้งหรือก็พี่ก็ได้ ความจริงไม่ต้องมาเพราะคุณไลแลนเขาก็มีคนอยู่แล้วมาดูแลพี่กับผม พี่ว่าเขาห่วงเรามากกว่านะ ทำไมครับเขาเหรอห่วงผม ขนาดเป็นเพื่อนเขายังไม่อยากเป็นเลยเขาบอกผมว่าเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับผมพูดใส่หน้าผมทุกครั้งที่เจอ ผมก็ไม่คิดอะไรมากครับเขาอยากเป็นเพื่อนกับเขาอะ ดูเขาพูดกับผมสิ ตอนนี้ผมก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนกัน แต่คุณลุงชอบเขา ชอบเขาแล้วไงเล่า จะยกผมให้เขาหรือไง พี่ว่าก็ไม่แน่ โหพี่อย่ามาล้อเล่นเลยครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมอะอยากไปไกลๆเขาเล่าไม่อยากเจอหน้าเขา จริงเหรอ พี่ลมเหนือ ทำไมพี่พูดอย่างนี้ครับ ก็พี่มองน้องชายพี่ออกไง ผมไม่ได้ชอบเขาซะหน่อยน่ะพี่ไม่ได้พูดซะหน่อยพี่ไปดูรามดีกว่า อย่าเลยมันจูจีกับแฟนอยู่อะฮะ จริงอะ นั่นแหละเขาเป็นแฟนกัน จุมโบะจุมโบะกันแล้วด้วย เราเนี่ยทำเป็นรู้ดี ก็ไอ้รามมันบอกผมนี่ครับพี่ชาย จริงอะ โอ้ย จริงแท้แน่นอน ทางด้านรามก็ขึ้นไปนั่งบนรถกับลบ แหมบนรถเลยเหรอจะดีเหรอประจบประเจ้อนะ ร้อยค่ำๆก่อนดีไหมอ่ะ พูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันก็แค่แวะมา คิดถึงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราไปนอนกอดกันให้หายคิดถึงก่อนดีไหมอ่ะเพราะฉันต้องเดินทางไปอยู่กับคุณไลแลนด์แล้วก็ลมเหนือ ไปกันหมดนี่เลย ก็ดีแล้วจะได้ปลอดภัยไอ้สีเงินคงไม่ยอมไม่ง่ายแน่ ดีนะที่ไม่ถูกจับตัวไป ก็ ฉันมีนายจะกลัวอะไรเล่า ก็มาช่วยไม่ทันแล้วจะทำยังไง แล้วเนี่ย คุณเป้เป็นยังไงบ้าง ก็โดนซ้อมน่วมไปทั้งตัวนั่นแหละ นี่นายห่วงฉันจริงๆก็ไปกับฉันสิ ฉันต้องช่วยงานคุณภูเบศ ไปกับคุณไลแลนด์ดีแล้วไปกับคุณลมเหนือ โอ้ยเราก็ห่างกันแย่สิ อย่างนั้นน่ะมีเวลาอีก 2-3 ชั่วโมงนะได้นอนกอดกันให้หายคิดถึง ไม่ โหอะไรเล่นตัวสมัดเลยก็บอกว่าจะรับผิดชอบไง ลงไปได้แล้ว ฉันไม่น่ามาเลย อะไรกันเนี่ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ คนคุ้มกันก็เยอะแล้วอ่ะคนของคุณไลแลนด์ ฉันมาก็มาเจอแบบเนี้ย ทำไมนี่นายไม่อยากเจอฉันเหรอ ทำไมเล่า ทำไมไม่อยากเจอแล้วอย่างเงี้ย เราจะรู้จักกันดีขึ้นได้ไง ดีขึ้นหรือว่าอย่างอื่นแน่ เจอกันทีไรก็จะลากฉันเข้าห้องทุกที นายกลัวเสียเปรียบฉันเหรอ ก็ใช่ โอ้ยอะไรเนี่ย จะป้องเสียเปรียบที่ไหนเล่า ฉันจะเป็นฝ่ายให้นายทำฉันบ้าง ฉันก็ทำทุกครั้งไม่เคยให้ใครทำก่อน แต่ฉันก็อ่อยนายไหมล่ะ หยุดพูดสักทีลงไปได้แล้ว เออเล่นตัวนัก เธอฉันจะไม่รับผิดชอบนายที่อย่ามาร้องไห้ล่ะ ฉันไม่เคยร้องไห้ตามใครอยู่แล้วดีจำคำพูดของนายไว้ฉันโกรธนายได้ด้วย รามลงจากรถ แล้วก็เดินจำอ้าวจำห้าวเข้าไปในมูลนิธิ ลบมองแล้วก็อมยิ้ม จนไทยมาเกาะข้างรถ ชะโงกหน้าถามเพื่อน ลบถึงกับตกใจ ไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรวะเนี่ย ก็มองแกไงว่าแกมองอะไร น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แกแอบตามฉันมา ใครบอก ฉันเนี่ยแหละบอก เออใช่ก็ได้วะ แหมทำมีท่าไหนวะเมียงอนอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเฮ้อะ ถูกแย่งไปไม่รู้ด้วยนะเว้ยแกอย่ามาปั่นชอบปั่นจะทุกที เดี๋ยวเขาก็จะไปอยู่ที่เกาะกับคุณไลแลนแล้วไปกันทั้งหมดอ่ะ ใครจะมาทำอะไร ใครจะมายุ่งกับรามวะ แหม ทำอย่างกับที่เกาะนั่นไม่มีผู้ชายงั้นแหละ ไอ้ไทย เออฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละฉันรู้ว่าแก แกมันหล่อเลือกได้ยังไง รามก็เป็นของตายของแกอยู่แล้ว ฉันก็แค่เตือนให้ระวังไว้ ทีแรกลบก็สบายใจพอมาฟังไทยพูดอย่างนี้ มันทำให้เขาอดคิดไม่ได้ หรือจะจริง ถ้ารามไปอยู่ที่นู่นแล้วเกิดถูกใจผู้ชาย คนใดคนหนึ่งที่เกาะนั้นเข้า แล้วลืมเขา แล้วเขาจะทำยังไง ตอนนี้เกิดภาวะเครียด ไทยแอบขำ เมื่อตอนนี้ ลบเดินเข้ามาในบ้านหลังจากที่ขับตามเขามา แกยิ้มอะไรไอ้ไทย เอ้าฉันยิ้มไม่ได้เหรอก็คนมันอารมณ์ดีนี่หว่า สองคนนั่นน่ะ เข้ามา อ้าวคุณภูเบศ ทำไมถึงรีบจังครับจะไปไหน พวกแกอยู่ที่นี่ฉันจะไปธุระ ไปคนเดียวเหรอครับไม่ดีมั้งให้เราสองคนไปด้วย ไม่ต้อง ฉันมีธุระกับรองตะวันไปไม่นานหรอก ไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไร พวกนายดูแลที่นี่ อย่าให้มีอะไรผิดพลาดไอ้สีเงินมาเล่นเราแน่อ๋อแล้วที่มูลนิธิเป็นไงบ้าง อ๋อคุณไลแลนด์ส่งคนมา ดูแลความปลอดภัยเยอะทีเดียวครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคุณน้ำอุ่นคุณลมเหนือปลอดภัยดี ก็ดีแล้ว ยังไงฉันฝากดูที่นี่ด้วยอย่าให้เกิดเรื่อง ครับ ทางด้านไลแลนด์บอกให้น้ำเหนือ พาน้องแล้วก็ลาม ขึ้นไปโหลดที่รถ พอเขาสั่งงานเสร็จก็ขึ้นตามไป ทำให้น้ำอุ่นแปลกใจเพราะไม่เห็นผู้จัดการเป้ คุณไลแลนด์แล้วพี่เป้ล่ะครับ เดี๋ยวตามข้างหลังมา ทำไมไม่มาคันเดียวกันล่ะ ก็คุณเป้เขาบาดเจ็บนี่น้ำอุ่นจะมากับเราได้ยังไง มันออกจะแน่น จริงด้วยครับ น้ำอุ่นและลามแปลกใจการที่ลมเหนือไม่ให้เขาได้เจอกับเป้ แสดงว่าเป้ก็อาการหนักเอาการ ไลแลนด์มองหน้าลมเหนือ ก่อนที่จะแอบ กอดน้อง อยากจะหอมแก้มน้องเบาๆ เขาเป็นห่วงมากการที่เขาต้องพาทั้งพี่ทั้งน้องไปอยู่กับเขาเพื่อความปลอดภัย ไอ้สีเงินมันร้ายกาจกว่าที่เขาคิด แม้แต่ผู้จัดการเป้มันยังทำการหยาบช้าข่มเหงได้ มันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ทั้งด้านหมูและอ๋องเข้ามาในห้อง เป้รู้สึกตัวขึ้นมา ถึงเวลาต้องเดินทางแล้วครับ พวกนาย ผมเป็นลูกน้องของคุณไลแลนด์คุณจำไม่ได้เหรอ จริงด้วย ถ้าอย่างนั้น ไปด้วยกันนะครับ ครับ เป้ถูกห่อด้วยเสื้อตัวใหญ่และหนา จากนั้นมูก็เป็นคนอุ้ม โดยมีอ๋องเดินตามมาติดๆเขาขับรถตามมา รถตู้ที่อยู่ข้างหน้าของเจ้านาย ซึ่งรถตู้ไม่ได้ขับเร็วอะไร เหมือนจะรอพวกเขาอยู่ และไปพร้อมๆกัน เป้ถูกอุ้มลงเรือ ตอนนั้นรามกับน้ำอุ่นเห็นเป้ก็ไม่ค่อยสบายใจนัก หน้าของแค่ค่อนข้างซีด ใบหน้าไม่มีรอยบอบช้ำอะไรมาก น้ำอุ่นดีใจที่เป้ไม่เป็นไรมาก เผลอกอดแรงไปหน่อย จนทำให้ลมเหนือดุเล็กน้อย โมขยับเข้ามาประคองเป้ โอบเอาไว้ บังลมให้รวมถึงแรงปะทะของเรือ เป้อดไม่ได้ที่จะมองหน้าของโม ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไร ผมยินดีช่วย เป้ฝืนยิ้มเล็กน้อย เขาหลับตาลง ไม่อาจหลับได้ เพราะแรงของเรือที่ปะทะกับคลื่น ส่วนลมเหนือก็ถูกพี่ชาย ประคองเอาไว้ ลมเหนือหันมายิ้มกับสนุกว่าเอกกับการขึ้นเรือครั้งแรก ลมเหนืออดไม่ได้ ต่อให้เขาจะเมาเรืออีกครั้ง เขาก็ต้องดูแลน้องชาย ทำให้ไลแลนด์ เหมือนโอบพี่กับน้องในเวลาเดียวกัน แต่เขาไม่ได้สัมผัสตัวของน้ำอุ่น มีแต่ลมเหนือเท่านั้น ส่วนทางด้านรามก็ถูกอ๋องประคองเอาไว้เหมือนกัน รามเองค่อนข้างตื่นเต้นไม่จากน้ำอุ่น สองคนหันมายิ้มให้กัน ทำให้อ๋อง ต้องล้างเอวเอาไว้ เดี๋ยวตกเรือครับ ไม่ตกหรอก ไม่ตก ยังไงก็ต้องนั่งลงครับ แหม ถ้าคุณไม่นั่งอ่ะ ก้นคุณจะโดนหน้าผมนะ เออ จริงด้วย ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ นั่งก็ได้ แต่ตอนลงนั่งน่ะสิ ไอ้แรงกระแทกของเรือ มันทำให้ราม ไม่ได้นั่งที่เบาะ แต่ไปนั่งที่ตักอ๋องแทน อ๋องถึงกับส่ายหน้า ขอโทษครับ ขอโทษ ไม่เป็นไรครับ คุณ ฮะ เปล่าครับ ไม่มีอะไร ก็อย่าลุกขึ้นอีกแล้วกัน แล้วตกทะเลไป พวกผมคงช่วยคุณไม่ได้ แหม ใจร้ายจัง จะปล่อยให้ตายเหรอ น้ำอุ่นและลมเหนือมองรามที่กำลังอ่อยผู้อีกแล้ว สำหรับลมเหนือนั้นรามอ่อยผู้เป็นเรื่องปกติ สำหรับน้ำอุ่น รามคงไม่ได้จริงจังกับใคร ต่อให้เจอใครอีกก็น่าจะมีแต่ลบคนเดียว แต่ถ้ารามจะมีจริงๆก็หลายใจเป็นบ้า ล่ามหันมองเพื่อนยิบตาให้หนึ่งที โอ้ ไอ้รามมันอ่อยจริงไทห้าน้ำอุ่นเองหันมากระซิบกับลมเหนือ พี่ชายไอ้รามมันอ่อยผู้เดี๋ยวผมจะฟ้องพี่ลบ เขาแค่บริหารเสน่ห์นะน้ำอุ่น ฮะ บริหารเสน่ห์เหรอ พี่ชายรู้ได้ไง ก็ไอ้รามมันทำประจำ คุยอะไรกัน ลมเหนือถึงกับหยุดพูด เราก็เลย หันไปมองน้อง น้ำอุ่นเมินหน้าไปทางอื่น พอรู้ว่าไลแลนกำลังจ้องหน้าพี่ชาย ก็คงไม่อยากให้เขารับรู้และได้ยิน เรื่องที่จะคุยกันต่อและเขาก็ไม่กล้าคุยแล้วด้วย ไลแลนกระซิบข้างหูลมเหนือเบาๆ ทำให้ลมเหนือถึงกับย่นคอ คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ทำไมเคยบริหารเสน่ห์บ่อยยังไง คุณจะบ้าเหรอเดี๋ยวลมเหนือได้ยิน ที่พูดเมื่อกี้ฉันได้ยินหมดนะ ฉันหมายถึงรามต่างหากไม่ใช่ฉัน จะพูดมาก ถ้าจะบริหารเสน่ห์กับฉันคนเดียว คืนนี้เลยเป็นไง คุณจะบ้าเหรอ พูดออกมาได้น้องนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ยินหรอก น้ำอุ่นแทบจะเขินแทนอะไรไม่ได้ยิน ได้ยินหมดแหละโอ้โหมันนั่งติดกันขนาดนี้ไม่ได้ยินก็บ้าแล้ว พี่ชายของเขาเจอคารมคุณไลแลนด์ไม่น่าล่ะถึงไปไหนไม่รอด โอ้ไม่แปลกใจเลย ที่พี่ชายของเขาจะใจอ่อนกับคุณไลแลนด์ โอ้แต่เขาก็สุดเหมือนกันนะเนี่ย